ถ้าถามว่าโบเลือกเบอร์ไหนก็ต้องเบอร์สิบค่ะ
เบอร์สิบเลยจ้า
เบอร์สิบนะคะ
คนเลือกเบอร์สิบเตยนะเจ้า ฝากเตยนะเจ้า ฝากเบอร์สิบน้ำแน่ด้วยจ้า อย่าลืมเลือกเบอร์สิบนะคะ